โอเคครับ โคมคันต่อไปคือเป็นโคมของหมู่บ้านทะเลสาบอินเลนะ นี่ตุ๊กติ๊บอกเป็นโคมของหมู่บ้านทะเลสาบอินเลดูว่าเขาจะเอาโคมรูปแบบไหนมาลอยนะมาเป็นบ้านเลยนะ ไม่ยากบอกนะว่าเอาบ้านมาลอย ไม่มีนะ คนยังเยอะอยู่ครับ ช่วงสี่ทุ่มมานี่โคมเริ่มปล่อยไหมเขาจะมีไอ้คณะแต่ละเนี่ยเห็นไหมที่ผมบอกว่า ให้ฟังคือจะเป็นชุดชุดชุดของเขาอ่ะ อ๋อมันมีไอ้นี่ข้างในไงพี่ไอ้ที่อยู่ข้างในไอ้ที่เขาห่อพวกเนี่ยเป็นพลุ พลุอยู่ด้านในนี้นี่นี่เขากลัวจะเปียกฝนมั้งเขาเลยเอาหลังคาเนี่ยมากั้นไว้ให้เปียกฝน แต่ไอตัวโคมอ่ะ ก็น่าจะอยู่ อยู่แถวๆนี้แหละแล้วเขาเขาคงปล่อย อ๋อเดี๋ยวเขาจะปล่อยโคมแถวนี้แหละอ่าโอเคดูครับแสบลูกตาจังเลย เห็นไหม อ่าโอเคนี่ มาไล่คนถอยมาแล้ว เรากำลังเกลี่ยเกลี่ยพื้นที่ครับเพื่อจะจุดโคมนะ โอ้แสบตาเลย ไหน <laughs> นะลูกเด็กเล็กแดงเขาเอามาดูร่วมงานกันครับแล้วนี่ก็คือผมครับ เบียดเสียดกับเขาอยู่ครับ เออพอพอเขาจะมีทหารมาตีวงเห็นไหมหน่วยรักษาความปลอดภัย คือล้อมวงอะเอาเชือกกั้นเพื่อไม่ให้คนเข้าไปแล้วเขาก็จะทำการจุด โคมเห็นไหม โอ้โหครับสุดยอดเลย เห็นไหม เขาจะล้อมวงครับตีวงกว้างๆเห็นไหม เห็นไหมนี่นี่นี่โคมมันจะอยู่ในรถคันนั้นคันหนึ่งที่มาเห็นไหม แสบตาจริงๆเลย ตอนนี้เวลาที่ผมอยู่ก็เป็นเวลาของที่ทางตองยีนะครับ อยู่กี่โมงแล้วเนาะ สี่ทุ่มครึ่งผมคุยพี่ตุนตินว่าอยากจะกลับสักเที่ยงคืนไม่รู้จะได้ดูโคมอีกสักกี่ลูก เพราะว่าผมก็มานอนที่พักแพงก็อยากจะใช้ที่พักให้คุ้มค่าครับ ก็พรุ่งนี้อาจจะไม่ไปตลาดเช้าอาจจะไป อาจจะนอนสักหน่อยหนึ่งครับไปตลาดเช้าคงดูอีกทีก็ได้นะรอหาที่พักให้ได้ก่อนดีกว่าเพราะว่าที่พักสำคัญเลย เพราะว่าสิบสองสามเป็นงานใหญ่สิบสองสามสี่งานใหญ่ของเขาเลยที่นี่ น่าจะยิ่งใหญ่น่าน่าดูนะของคณะนี้ ถอยครับถอย ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อยโอเค เหมือนฝรั่งเลยนะ
ใหญ่มาก ใหญ่
ใหญ่น่าจะใหญ่ เขากั้นเลย เขาคนมากั้นเลย อ๋อ สาวอิเลนะ จากหมู่บ้านอิเลครับมากั้นเลย เราฝรั่งกระเด็นมาหมดแล้ว โดนห่านกระเด็นมาหมดแล้ว มาครับหมู่บ้านอิเลมาแล้ว น่าจะใหญ่พอสมควรเลย แสบตาชิบเป่งเลยสปอตไลท์เข้าหน้าครับดูบรรยากาศด้านหลังของบ้านฝรั่งเต็มนะ ฝรั่งอะไรก็มากันให้เต็มเลย นะ รอต่อไป อันนี้น่าจะอลังการครับมาจากอินทะเลสาบอินเลท่าทางจะไม่ไม่น่าผิดหวังเพราะว่าทุนทรัพย์ในการ ทุนทรัพย์จากรายได้จากนักท่องเที่ยวน่าจะเยอะอยู่โอ้โหนะนี่นี่นี่กลางแล้วกลางแล้ว กลางแล้วเต็มไป โอ้น่าจะใหญ่ เดี๋ยวดูตอนเขาจุดดีกว่านะว่ามันจะอลังการงานสร้างขนาดไหนครับเพราะว่าน่าจะเตรียมการเป็นการ พอสมควรในกับเวลาเพราะดูดิเขาใช้คนเยอะขนาดนี้เดี๋ยวดูตอนจุดนะครับว่าจะเป็นแบบไหนรอชมนะครับแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับมาแล้วครับ หลังจากที่เราขยายวงไปหลายรอบครับโคมของทะเลสาบอิเลครับส่งครอบครัวนั้น ก็ได้ทำการ ฟูแล้วครับจากไฟที่จุดอยู่ด้านล่างครับใช้คนจุดเยอะมากครับแล้วก็ขยายวงเยอะมาก จะจะดูครับว่ารูปของ ทีมจากทะเลสาบอิเลเป็นแบบไหนนะไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้ว มาแล้วถอยอีกแล้ว ถอยเรื่อยเลย ถอยหลายรอบมากครับ ดูว่าจะอลังการงานสร้างแบบที่เราได้เห็นเขาให้ตีวงขนาดใหญ่หรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะอลังการงานสร้าง ฮะ
ใหญ่มากเลยเนาะ
ใหญ่มากนะพี่นะ
ใหญ่กว่าเมื่อกี้
อ๋อใหญ่กว่าเมื่อกี้ด้วยนะ เริ่มแล้วครับมาแล้วครับ อ่านี่ครับจุดไฟด้านล่างแล้ว ย้อนแสงต้องไปยืนฝั่งนู้นครับ ลอยแล้วลอยแล้ว เดี๋ยวจะดูตอนที่เขาเอาไอ้เนี่ยแขวนพี่ตุนตินว่า ดอกไม้ไฟก็จะสวยขนาดไหน อ๋อ เป็นรูปอะไรพี่อ่านว่าอะไร
อ่าโน่นน่ะมันชื่อชื่อหมู่บ้านเขา
หมู่บ้านอะไรอ่ะ
ซุยมหาจาม
สวยมหาจานะ <laughs> นี่แล้วเขาก็จุดด้านล่างครับ
เป็นรูปเจดีย์
อ๋อ ทีนี้แล้วก็มีธรรมชาติสีเขียวล้อมรอบครับ ว่ายอีกแล้ว ถอยอีกแล้วถอยจนจะตกขอบแล้ว ข้างหลังข้างหลัง
อยู่ผักโน้นน่ะมันเลยหนีมั่งอยู่ผักโน้น
เออ
โตมาเต็งมาเต็งทองมา ก็เลยหนีบ่อยอยู่นี่
เขาไอเอาเขาไอ้นี่เข้าไปไหมเขาจะเอาไอ้ที่มัน
เออเอา
จุดไฟอะไปผูกทำมาจากไม้ไผ่ ผูกติดกับเขาไข่โครงที่เขาทำอยู่ใต้ลูกอ่าใต้โคม เห็นไหม ไล่อีกแล้วอีกแล้วอ่ะอ๋อเอาไฟออก เขาส่งไฟกันอยู่ ลอยแล้วครับเตรียมลอยแล้วครับ พอเขาลอยเสร็จแล้วเขาจะดึงไว้แล้วก็จะมีพลุอยู่ข้างล่าง ดูแรงลมครับลมไปทางนู้นครับเราอยู่ตรงนี้เหนือลมโอเค อ่าแล้วเขาจะมีทีมเอาพลุขึ้นมาเสียบผมจะดูพลุของ หมู่บ้านนี้ครับว่าสวยขนาดไหนมันเหมือนหมู่บ้านที่แล้วหรือเปล่า เห็นไหม ผมยังพยายามเข้าไปใกล้ๆเห็นไหม
อยากขึ้นแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูเขาผูกครับเราดูตอนขึ้นดีกว่าให้เขาเข้าไปอยู่ใกล้ๆกัน ให้อยู่ไกลดีกว่านะ ผูกไม่นานครับเสร็จแล้วเป็นตัวเกี่ยวเอานะครับ แล้วเขาจะจุดไฟแล้วไฟก็จะปล่อยแล้วโอ้โหสวยมากเว้ย เห็นไหมปล่อยแล้วปล่อยแล้วมันต้องประคองได้ไหมมันมันจะไม่ลอยดีเห็นไหม โอ้ยครับลอยไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วเดินดูไปหน่อยครับ จะขึ้นไหมเข้าบนฟันกุ่นเลยไหม จะขึ้นไหมวะ โอ้โหไม่ขึ้นหนักหนักหนัก จุดไฟแล้วจุดไฟแล้วจุดไฟแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว จะมีทีมกองเชียร์ของหมู่บ้านนี้ด้วยนะครับ ควันกุ่นเลย <laughs> มาดูพลุนะเดี๋ยวดูพลุตอนที่ มันพุ่งออกมาต้องระวังให้ดีครับจะพุ่งไปที่ใคร ดูดูพลุดูพลุรอดูพลุ มันเหมือนไม่ค่อยขึ้นไม่เต็มสูบนะแต่ดูพลุให้ดี โอ้ยพลุหล่นมาเป็นคล้ายๆคนโดดร่มแต่มันไม่ไม่ไม่เป็นไฟเหมือนอันนั้นเลย ผิดคาด อะไรโล ผิดคาดกับที่ตั้งใจไว้นะ ผิดคาดจากอันแรกอันที่สองอันที่สามนี่ ถ้าเกิดพลุไม่สวยนี่ผิดคาดเลยนะลุ้นไปครับเริ่มมาดอกแรกครับดอกสองครับ ดอกสามสี่ห้ามาแล้วครับ โอ้โหมาแล้วแต่ต้องระวังนะครับตัวใครตัวมัน มาแล้วครับพลุที่นี่ ก็ยังไม่เยอะ กองเชียร์จากหมู่บ้านนี้ครับ อยู่ข้างหลังครับ มันกระหล่ำกระหล่ำอยู่ <laughs> ไม่เหมือนอันเมื่อกี้นะมันอลังการงานสร้างเลย ก็เราดูมันอาจจะไม่ถึงจุดสุดยอดหรือจุดสูงสุดของพลุหรือว่า พลุที่มันนี่มาก็ได้อ้าวเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
เดินมาอีกแล้ว เดินมา
ฮะ
กลับมาอีกแล้ว
ทำไมแล้วนะ ลอยไม่ค่อยสุดไง ถ้าเป็นผมบ้าให้มาควร หนึ่งสองนี้สูสีกันครับ อยู่ที่ความสวยงามของพลุแล้วก็การตกแต่งของตัวโคม มันไม่ออกแบบปุ๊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 บเลยนะ แต่มันเริ่มมีพลุอะ อยู่ข้างล่างไหมที่มันวิ่งวุ่น วุ่นอยู่ข้างล่างไหมแต่มันขึ้นยังไม่สุดเท่าไหร่จริงๆมันน่าจะขึ้นสูงอยู่แล้วพลุน่าจะปล่อยดีๆนะอ่ามันเริ่มเยอะเต็มท้องฟ้าแล้วมันเริ่มกระจายแล้ว โอ้พลุเริ่มกระจายแล้ว โอ้เริ่มสวยแล้วเริ่มสวย เริ่มสวยเริ่มเต็มท้องฟ้าครับ ไอ้พไอ้ผู้ที่วิ่งขึ้นไปวนไปวนมานี่มันสวยมากเลยนะได้ยังไงไหมอยู่ล่างวนไปวนมาวนไปวนมาสวยมากเลย ก็เดี๋ยวหมดโคมอันนี้ผมน่าจะต้องกลับพี่ตุ๊จีนปลดอันนี้กลับยัง ปลดอันนี้จะดูอีกไหม
อ่า
อยากดูอีกเปล่า
ก็ได้ไม่รู้ว่า
ผมกลับดีกว่านะพี่นะ
อ่า
เพราะมันจะเที่ยงคืนแล้วนะผมผมเช่าอ่าจองที่พักไว้เอาไอ้นี่ไปแล้วไงแต่ว่า คือผมคิดว่าน่าจะมาดูพรุ่งนี้อีกทีแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีแผนการเดินทางพรุ่งนี้ต่อ ก็ดูบรรยากาศสีสันในค่ำคืน ที่เมืองตองจีกับอันแน่ทัวร์อีกครั้งนะครับ ดูพลุอันนี้ให้ เหลือ น้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะปิดคลิปการเดินทางณตรงนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ภูเอ้ยน่าจะไปหลังภูเขา อันนั้นใช่ภูเขาป่ะไหมภูหล่นหลังภูเขาอะพี่ เออน่าจะไปหล่นหลังเขาเว้ย
เออนั่นแหละภูเขา
เห็นไหมภูหล่นไม่สุดมีภูเขาบางภูไปละไปหล่นหลังภูเขาครับ ขึ้นแล้วครับตอนนี้โคมลอยขึ้นเห็นแล้วน่าจะติดลมบนแล้ว ตอนนี้ลอยขึ้นข้างบนแล้วครับเห็นไหมโคน ขึ้นดิ่งเลยโคนเห็นไหม พุ่งขึ้นอย่างเดียวอย่างเร็วเลยคราวนี้ โอ้ชักเริ่มสวยแล้วครับ กองเชียร์นี่ครับ เฮกันใหญ่เลย หมู่บ้านนี้ครับส่งเข้าประกวด ยังมีหลายหมู่บ้านครับถ้าเกิดอยู่กันยันเช้าได้ก็อยู่ไป จริงๆผมไม่น่าไปเช่าโรงแรมนะผมน่าจะมาอยู่มาอยู่นี่เลยนะถือกระเป๋าลูกแล้วก็ไม่นอนเลยแล้วก็อยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ยืนดูพลุจนเช้าแล้วค่อยว่ากันใหม่อีกทีนึง อ๋อโอเค
ก็ครับพูดว่าไม่ต้องเข้าโรงแรมมาอยู่
มาอยู่นี่เลยนะพี่มีกระสอบแล้วกระสอบปูนอนนะ สบายเลยนะเพราะว่าคนอยู่ให้เต็มเลยไม่รู้ใครเป็นใครเออคนก็เยอะ
เป็นเพื่อน
เออเป็นเพื่อนกันเต็มเลย
คน ฝรั่งก็อยู่
เออฝรั่งก็กอดกันอยู่เต็มไปหมดเลย ฝรั่งก็เยอะมีเพื่อนเยอะโอ้ย ขอบคุณเพื่อนๆที่ตามชมมาแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับความสุขอยู่ที่การเดินทาง ผมคิดว่าผมน่าจะเดินทางกลับดีกว่านะเพราะว่ารู้สึกว่าจะเริ่ม ดึกแล้วนะเพราะว่าเรายังไม่ได้พักผ่อนเลยครับก็เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางสู่วันพรุ่งนี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับไปแล้ว โอเค ชื่อตินไป มาครับ